สองบ้านเขาใหญ่ ญาญ่า สวยใกล้เสร็จแล้ว แม่ปลาอัปเดตภาพช่วงนี้อากาศดีมาก บ้านพักตากอากาศของนางเอกสาวชื่อดังญาญ่า อุรัสยาที่เขาใหญ่กำลังก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง และดูเหมือนว่าจะใกล้ความเป็นจริงเข้าไปทุกทีโดยล่าสุดแม่ปลาคุณแม่ของญาญ่าได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาวขณะที่ทั้งคู่ไปเยี่ยมชมความคืบหน้าของบ้านพักตากอากาศ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางวิวหลักๆล้านรายล้อม ด้วยธรรมชาติภูเขาและอากาศดีของเขาใหญ่บ้าน หลังใหญ่มีขนาดที่น่าประทับใจ และดูเหมือนว่าจะได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้เข้ากับธรรมชาติโดยรอบ ความคืบหน้าของบ้านพักตากอากาศ ภาพที่แม่ปลาโพสต์แสดงให้เห็นว่าบ้านพักตากอากาศใกล้เสร็จแล้ว โครงสร้างหลักของบ้านเสร็จสมบูรณ์และกำลังตกแต่งภายในบ้าน หลังนี้ดูสวยงาม และทันสมัย พร้อมทั้งผสานกับธรรมชาติโดยรอบอย่างลงตัว มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตหลายคนต่างรู้สึกตื่นเต้นกับความคืบหน้าของบ้านพักตากอากาศของญาญ่าและแสดงความคิดเห็นว่าบ้านหลังนี้จะต้องสวยงาม และน่าอยู่เป็นอย่างมาก บางคนตั้งข้อสังเกตว่าบ้านพักตากอากาศของญาญ่าดูใหญ่โตและหรูหราอาจจะเป็นเพราะญาญ่ามีรายได้สูง และมีฐานะร่ำรวย บ้านหลังนี้จะเสร็จสมบูรณ์เมื่อใด แม้ว่าบ้านพักตากอากาศของญาญ่าจะใกล้เสร็จแล้ว แต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าบ้านหลังนี้จะเสร็จสมบูรณ์เมื่อใดอย่างไรก็ตาม จากความคืบหน้าที่เห็นบ้านหลังนี้จะต้องเสร็จสมบูรณ์ภายในเร็วๆนี้ สรุป บ้านพักตากอากาศของญาญ่าที่เขาใหญ่กำลังก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง และใกล้ความเป็นจริงเข้าไปทุกทีบ้านหลังนี้ดูสวยงาม และทันสมัย พร้อมทั้งผสานกับธรรมชาติ โดยรอบอย่างลงตัวชาวเน็ตหลายคนต่างรู้สึกตื่นเต้นกับความคืบหน้าของบ้านพักตากอากาศของญาญ่าและแสดงความคิดเห็นว่าบ้านหลังนี้จะต้องสวยงาม และน่าอยู่เป็นอย่างมาก